คำว่าขยะล้วนเป็นสิ่งที่ใครเขาไม่อยากเอาและไม่อยากได้ ฉะนั้นแล้วสิ่งแรกที่เราจะไม่ให้เกิดขยะนี้ขึ้นมา คืออยู่ที่เราก่อน เราจะทำมันอย่างไร หากเราไม่มีจิตสำนึกในการทิ้งขยะเป็นที่เป็นทาง เราก็ไม่สามารถที่จะให้ผู้อื่นตามเราก่อน ถึงแม้จะรณรงค์แค่ไหนก็ไม่มีผู้ตามอยู่ดี ฉะนั้นเราต้องปลูกจิตสำนึกกับตัวเองก่อน เมื่อคนอื่นเห็นว่าเราทำเป็นตัวอย่าง เขาก็จะทำตามเรา และเราก็สามารถกำจัดขยะเหล่านี้ได้ สังคมเราก็จะสะอาดน่าอยู่ และความสะอาดก็ยังเป็นส่วนหนึ่งเกี่ยวข้องกับศาสนาเราด้วย ซึ่งในคลิปที่เราได้นำเสนอนั้นจะเห็นได้ว่าสังคมในปัจจุบัน บางคนที่ละเลยเดินผ่านไปโดยไม่สนใจเพราะคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ของตัวเอง ไม่มีผลอะไรกับตัวเอง ซึ่งไม่ได้นึกถึงผลที่ตามมาเลยไม่เก็บ ใครเล่าจะรู้สิ่งที่เขาละเลยนั้นอาจทำให้ผู้อื่นเกิดความเดือดร้อนได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของแต่ละบุคคล ว่ามีจิตสำนึกและมีคุณธรรมในจิตใจหรือไม่ ถ้าพบเจอขยะหรือสิ่งกีดขวางตามสถานที่ต่างๆ หรือบนท้องถนน พวกเราอยากให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือ เพราะถ้าไม่มีใครหยิบออกไป อาจจะทำให้เกิดอันตรายแก่ผู้อื่นได้ แค่นี้ก็ทำให้สังคมเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ